มากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะคะ ใจฟูกันนิดนึงค่ะ คู่นี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เบสตรงๆไง
อืม
นะตั้งแต่เขาบอกว่าเออคบหาดูใจนะคะ เป็นคนสนิทคนรักกันแล้วเนี่ยมีทริปหวานมาฝากกันอีกแล้ว เช็คอินที่ทะเลค่ะ น้องเบสเนี่ยเขาหุ่นนางแบบอยู่แล้วเนาะแขนขายาวเออ
เนาะเซ็กซี่เนาะ ขาวจั๊วะเลยอ่ะ
นะลูกนักกีฬานี่ค่ะ
โอ้โหตรงๆถูกใจฉันมาก
<laughs> ทำไมคุณถูกใจดวงอาทิตย์ข้างหลังเหรอ
ไม่ฉันถูกใจ body น้องตรงๆมาก
ปลดกระดุมไปเลยสิคะคือ
ก็ปลดไปเลย
คืองานนี้เนี่ยนะคะเหมือนแข่งกันโพสต์รูปอะนะเพราะว่าเออเอาใจหลายๆคนกันไปเลยนะเพราะว่าความขาวความหล่อความหุ่นดีความเป๊ะความปังของตัวแม่อย่างน้องเบสเนี่ยก็สู้กันสุดฤทธิ์นะคะสุดทรงองค์เอวมันมาไปหมดเลยค่ะครั้งนี้เขาเกี่ยวก้อยกันออกทริปทะเลอันดามันนะคะน้องเบสก็เลยจัดเต็มค่ะเรื่องของความแจกความสดใสอวดผิวขาวเนียนเนี่ยให้กับแฟนๆได้ดูกันแบบใจสั่นวิวๆเลยนะคะซึ่งหลายคนก็จะเห็นว่าเรือนี้เนี่ยมันสีชมพูหรือเปล่าเพราะว่าดูมีความรักอบอวลซะเหลือเกินนะคะผัดกันถ่ายรูปโชว์ความหวานความเอ่อความแซ่บบนเรือกันขนาดนี้กับแฮชแท็กทุกภาพของเบสที่มีตรงๆเป็นช่างภาพนั่นเอง
โอ้ อืมแฮชแท็กดีอะโท
ถึงว่าสิ แฟนคลับเบอร์หนึ่งที่เป็นแฟนกัน
โอ
แฟนค้ลับที่ตัดลอลิงออกไป
อืม
อ๋อเป็นแบบแฟนคลับเออตัดลอลิงออกไปน้ำทะเลก็เลยหวานเจี๊ยบแบบนี้นั่นเองนะคะโอ้ยรีบเที่ยวกันเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม อืม
นะคะนี่รู้สึกเสียดายเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหม
ตอนแรกกะจะไปอีกสักหน่อยอะ
เออ
มาอีกแล้วอะ
มาอีกแล้ว
อืม
แล้วใกล้ช่วงช่วงสงกรานต์พอดีนะเหลืออีกไม่กี่เดือนก็สงกรานต์แล้วนะ
เทศกาลของฉัน นะสามปีแล้วเนาะ
อืม
นะคะอ่ะเนี่ยเอาความหวานของคนที่ได้ไปเที่ยวมาฝากกันด้วยละกันนะคุณผู้ชมนะจะได้อิจฉาตาร้อนกันต่อไปนะคะ
อ่ะ